If you want it, you can grab it with your hands. Nothing's out of reach.
ใช่เรากำลังจะเดินทางไปที่ตรังกันนะคะ
ตรังค่ะ
ทริปนี้เราจะไปทั้งหมด สามคืน สี่ วันนะคะ เดี๋ยวจะไปที่เกาะกระดานไปลิบง แล้วก็ที่ต่างๆนะคะ ก็ไปเลย
Nothing's out of reach. If you really want something, we all know that it's the only way, only way to really say what we gonna say. If we rise up and try
เป็นไงฮะคุณกิ๊ก
ถึงตรังแล้วนะคะ
ถึงตรังแล้ว
ก็รถประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เรือประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
เรือชั่วโมงหนึ่ง
They all thought that we would never learn.
เนี่ยนะครับตัวตุ้งกู ตัวตุ้งกูที่โชเฟอร์เราขับมาซิ่งมากไม่ถึง สี่สิบห้า นาทีนะครับ จาก สนามบินตรังก็ถึงแล้ว นะครับ นี่อย่างที่บอกครับมันก็ใกล้เป็นที่เดินทางไปเกาะมุกและเกาะอื่นได้นะครับเกาะมุกเกาะกระดาน นะครับเกาะไหง ไปได้หมดเลยจากท่าเรือนี้นะครับ วันนี้เราก็รอ เรือที่จะมา รับเราไปที่ เกาะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะควรจะจองมาก่อนนะครับมาหาแถวนี้ก็ในช่วง high season ก็จะหายากหน่อย นะครับท่าเรือก็เป็นแบบนี้ที่มีลำพวกเรามานั่งรอตรงนี้ นั่งรอกันตรงนี้ นะฮะ
In this world of insanity, yeah, they all
เรือเรานะคะ จะนั่งไปที่โรงแรม สี่สิบห้านาที
Watch the sun and rise up and make this right. Selfishness will never last, no. If you want it, you can grab it with your hands. Nothing's out of reach. If you really want something, if you need it, you can grab it with your hands. Nothing's out of reach. If you really want something, we all be living together.
งานนิดนึง ว้าว
We spread the love all over and gotta be kind with one another. Kind with one another. The magical flavor.
น้ำดูใสมากเลย
Every day, every day,
หึ
อะไรนะ
every
หัวเปียกเลย
Gotta believe, gotta believe in yourself.
แน่นอน พลิกรถ มาก
Strong like a lion.
สวยอ่ะ
Say strong like a lion. If you want it,
ก็จะลงไปเรื่อยๆก็จะ
with your hands. Nothing's out of reach. If you really want something,
นี่เกาะกระดาน บีชรีสอร์ท
ไม่มีอะไรขายแล้ว
<laughs> นั่นมินิมาร์ทเหรอคะ เหมือนเขาปิดด้วยอ่ะ
ปิดไปแล้วไง
อ๋อ ใช่ ตรงนี้มีร้านอาหารอันนึง เขามีกระเป๋าแล้วเขาเดินเร็วกว่าเรามากเลย แข็งแรงมาก เนี่ย อ่าน
เนี่ยทะเลสวยไหม
สวยมาก น้ำใสมาก
นะ
อือฮึ
นี่นะน้ำลงที่เกาะกระดานก็จะสวยๆแบบนี้ เย้
นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วเป็นไงบ้างสวยไหม
อือฮึ
เนาะสวยเนาะ
อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
ได้เลย ได้เดี๋ยวเราเช็คอิน เกาะเราละรีสอร์ทเราละ
โอเคงั้นเราไป
นะฮะ เราเช็คอินกัน
นี่ไง นี่ไงถึงแล้วเซเว่นซี
ถึงแล้วเซเว่นซีนะ
I see the beauties of life in your eyes, beauties of the life, and hear the glories of life in your eyes, in your eyes.
Room tour แบบมืด
You try to fit it all in
ๆ ค่ะ อะไรนะคะ ไหนไหนไหน ห้องน้ำมีอะไรอ่ะ
จัดปาร์ตี้ในห้องน้ำได้เลย
โอ้ ใหญ่มากเลย
จัดปาร์ตี้ในห้องน้ำได้เลย
ตอนนี้มืดๆนะคะ เพราะว่า ไม่มีไฟ ขอล้างหน่อย
ล้างเท้าได้นะ
โอเค
ปาร์ตี้ในห้องน้ำได้เลย
ได้ ไม่มีไฟตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงนะคะ โอเค ประมาณนี้ room tour แบบมืดๆ ห้องเราเป็น connecting room นะคะ มีประตูทะลุ เตียง ต่างๆ งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วไปเล่นน้ำเลยไหม
In your eyes, beauties of the life, and hear the glories of life In your eyes, in your eyes.
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะที่ Seven Seas Resort นะคะ เขาบอกว่าเราต้อง pre-order อาหารสำหรับมื้อเย็นก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนจะเยอะ กินอะไรดีกินอะไรดี เอายำวุ้นเส้นดีไหมคุณกิ
ได้ กินเกี๊ยวเส้นอยู่แล้ว
<laughs> ดูซิมีอะไรบ้าง
ไป
อาหารไทยมีแกงต่างๆ
เป็น
Seven Sea Special มีกุ้งกุ้งอบวุ้นเส้นผัดไทยอะไรพวกนี้ ต้มยำกุ้งนู้นนี้ แล้วก็มีอาหารฝรั่งด้วยนะ พาสต้า เบอร์เกอร์ อาหารเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจโรงแรมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นทะเลกัน ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ ตรงนี้ ไปดูสระว่ายน้ำกัน ฮะ อืมขอผ้าตรงไหนอะ โทษนะคะ
ไปข้าวแบบบาร์
ผ้าผ้าเช็ดตัวเอาตรงไหนเอ่ย
บาร์ใช่ไหมก็บาร์
ตรงนู้นเหรอคะ โอเค งั้นเราไปตรงบาร์กัน ตรงนี้สระว่ายน้ำ เดี๋ยวไปเอาผ้าเช็ดตัวที่บาร์กันนะคะ เดียวอะ ทางนี้ เออ มีที่ให้เรานั่งไหมนะ ดูเหมือนไม่ค่อยมีที่เลยนะคะ ไปใต้ต้นไม้แล้วก็ปูผ้าเหรอ โอเค
บาร์ ห้า
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะใกล้กับเด็กเล่นทรายเกินไปหน่อย
ได้ ก็ต้องทำชาเฮียละ
เนี่ย somewhere ตรงนั้น
ทำไมเฮียเนี่ย
เนี่ยตรงนี้
นี่เลยนี่เลยล่มล่ม
ลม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 การเดินทางมาที่เกาะนะคะ ใช้เวลาไม่ค่อยนานเนาะ
ไม่นานอ่ะนั่งรถนั่งรถก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมง
บัส ห้าสิบนาที แล้วก็เรือ
อืม
ประมาณ สี่สิบนาทีค่ะ
สี่สิบนาทีเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะชั่วโมงครึ่งถึงแล้ว
ใช่ เกาะน้ำใสมากเลยประทับใจ แต่ว่าเรือจะเปียกหน่อยนะคะ ต้องระวังเปียก <laughs> แต่ก็ไม่ต้องกลัวหรอก เพราะเรามาเกาะอยู่แล้วเนาะเปียกได้ใช่
ได้มาทะเลเปียกได้
It is so sweet under the sun. And even if my pocket's empty, I don't really wanna go to work. Mm, no, no, no. It is so sweet under the sun. I'm gonna take my time, 'cause I don't really wanna go to work. Got up this morning, look around and see the sun high. I grab my bag and take My phone, I shut the door and walk into the light. Oh yeah. And suddenly my phone is ringing. I can hear my boss shouting at me. You know what? He wants me to hurry, but I will not control my feet. Oh no. It is so sweet under the sun. And even if my pocket's empty, I don't really want to go to work.
นะฮะแดดก็มามาหายหายแต่พอออกมาถึงตรงนี้ประมาณมาสักยี่สิบสามสิบเมตรก็ถือว่าโอเคละไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ
นั่งเล่นได้แล้วมั้งเนี่ย
นั่งเล่นได้แล้ว
ทรายจะเรียบดีนะคะ
ทรายจะเรียบขาวนวลเล็กๆอืมเราก็รอแดดกลับมาใหม่รูปยังไม่สวยเท่าไหร่เป็นไงบ้างคะกิจกรรมนอนในน้ำสนุกไหมคะ
สบายค่ะ นอนในน้ำ
ในน้ำ
ทรายมันนุ่มอ่ะรายละเอียด
ละเอียด
ละเอียด
ละเอียดมากละเอียด
ไม่ว่ายด้วยนอน
นอนเลยล่ะไม่ต้องว่ายนะนอนเลยล่ะ
<laughs> รีสอร์ทเราก็โอเคเลยนะ
โอเคโอเค
โอ้ย
ได้ถ้าอยากไป snorkel ก็ต้องไปลึกๆหน่อย
เราจะลองไปว่ายลึกๆป่ะหรือว่าเรา
ได้ไปดูได้ไหนๆก็มาแล้วไปดูสิ
งั้นเราว่ายไป
I'm gonna take my time, 'cause I don't really wanna go to work. It is so sweet under the sun. And even if my pocket's empty, I don't really wanna go to work. I love the sun. I love the sun. It is so sweet under the sun. All right. I'm gonna take my time, 'cause I don't really wanna go to work. I feel so beautiful around you.
อาหารเขาโอเคเลยเนาะคะกุ้งมะขามเหรอคะ
On my balcony, trees
อันนี้อะไรเอ่ยผัดผักเชิญค่ะ
of the wind. Lord, I'm thankful for
ขอบคุณนะคะ เออที่นี่มันดูแบบมีความแบบ soft แบบ
Bless my heart, Lord, bless my days.
ดูแบบดูดีอ่ะเออดูแบบมีความเข้มข้นวุ้นเส้นด้วยนะคะใช่ไหมคะ กำลังตาม ขอบคุณ ค่ะไป
I had a hard time, but you've always been around. Please don't leave me, Lord, stay around. From the cradle
ข้าวหมูอ่ะ
to the grave, you give me everything. I've got it all. Oh, your light is shining, and I'm thankful every day. Lord, I'm thankful for everything. From the cradle to the grave, you give me everything. I've got it all. Oh, your light is shining, and I'm thankful every day. Lord, I'm thankful for everything. Take it. From the cradle to the grave, you give me everything. I've got it all. Oh, your light is
สวัสดีค่ะ รอบนี้เรามาพักกันที่ Seven Seas Resort นะคะไปไปรีวิว
ทัวร์กัน อ่ะ ด้านซ้ายเราจะเจอที่เช่าอุปกรณ์ทางทะเลนะคะ มีคายัก paddle board พวก mask snorkel fin นะครับ ก็คือมาเช่าที่บาร์นะครับถ้ามาหยิบที่เมื่อกี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างเท้าอย่างที่เห็นนะครับ ขึ้นมาจะเป็นบาร์เราถามเครื่องดื่มเลย
หรองั้นเอาแตงโมปั่นแก้วหนึ่งค่ะ คุณนางเอาอะไร
ก็เป็นสองไหม
เอาสับปะรดปั่นปะ
เออได้ได้
แตงโมปั่นแก้วหนึ่งสับปะรดปั่นแก้วหนึ่งค่ะนั่ง
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ดค่ะ เอ่อนั่งอยู่ตรงล้อมล้อมอันสุดอันรองสุดท้ายอ่ะขอบคุณ
ก่อนนะ โอเค อ่ะ ต่อไป
งั้นเราไปที่สระว่ายน้ำเลยนะคะ
ไปน้ำค่ะ
สระว่ายน้ำ
น้ำลึกหนึ่งจุดสองห้า เมตร
ใช่ไหม
นะฮะก็จะค่อนข้างอุ่น
แล้วก็ อยู่ที่กินข้าวกัน
ห้องทานอาหาร ก็ตรงนี้ก็มาจองได้ก่อนนะครับดินเนอร์อะไรต่างๆก็มาสั่งอาหารก่อนได้
ใช่ดินเนอร์ควรสั่งอาหารก่อนนะคะ
เขาจะมีแขกโรงแรมอื่นมาด้วยไม่งั้นจะไม่ได้ทาน
อาหารเช้าก็ตรงนี้
อาหารเช้าตรงนี้ อาหารเย็นก็ตรงนี้ นะฮะ นะครับหรือจริงๆถ้าเกิดจองโต๊ะตรง beachfront ได้ก็มีนะครับถ้าไม่ใช่ beachfront ได้ swimming pool front นะครับแล้วนี่ก็ล็อบบี้เช็คอิน
ตอนนี้เป็นโซนห้องพักนะคะ
ใช่ ก็มีประมาณสาม type นะครับ beachfront เลย แล้วก็ ข้างๆน่าจะเป็น บังกะโลวิลล่านิดนึงนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก garden view ก็อยู่ด้านหลังที่เป็นสองชั้น มีสาม type room type โดยประมาณ นะ
แล้วก็ที่นี่ช่วง อ่าตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นจะไม่มีแอร์นะคะ คนส่วนมากก็จะมาอยู่ตรงนี้ ริมหาด
ใช่เป็น Island Life จริงๆ
ใช่ แล้วก็มีแมลงตอนกลางคืนค่อนข้างเยอะ ก็ ให้เอาที่ฉีดมาด้วย ก็ประมาณนี้เนาะคะเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน
อ่าดูข้างหน้า ตอนนี้ก็น้ำลงนะครับ น้ำลงมันจะประมาณบ่ายโมงกว่าบ่ายสองจะเริ่มลง ยาวไปถึงประมาณสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่ง น้ำถึงจะเริ่มขึ้นกลับมาใหม่นะครับ เนี่ยนี่ beachfront ของเรา เห็นว่าตอนนี้เวลาสามโมงสี่สิบ ก็น้ำก็ลงไปเกือบสุดแล้วฮะ สึกสักพักไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มขึ้นกลับมาใหม่
ประมาณบ่ายสี่น้ำก็ขึ้นมาถึงตรงขอบขอบหินแล้วค่ะ
อืม
ก็ลงไปเล่นน้ำตื้นๆได้ ประมาณนี้
นะ โอเคเนาะ
You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the warmth of the sun on my skin when clouds look gray. You're like the joy of a trip that is coming to a place with ocean view. You're like an old familiar friend when all is new.
โอเคท่านปิดมือก่อน อือฮึ
You like the sound of the raindrops drumming on a first summer day.
Like the scent of coffee brewing in the morning. You like the crackling of a fire.
เดี๋ยวเราจะเดินเล่นไปดู sunset กันนะคะ ก็เดินจากรีสอร์ทเราไปประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ก็เดี๋ยวไปกัน
ไปเลย
เดินชมวิวเกาะกระดาน ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงนิดๆนะคะ ตรงนี้ก็มีรีสอร์ทอีกอันหนึ่ง
And every time I take a look into your eyes, I get the
ว่าเรามาทานอาหารที่นี่นะคะ ตรงกระดานบีชรีสอร์ทนะคะ แต่ว่าที่โรงแรมเราอร่อยกว่า ที่เซเว่นซีอร่อยกว่า
'Cause you lighten up the places like a movie scene wherever you
ตรงโน้นเปล่า
อาจจะใช่
ตรงโน้นเปล่าป้าย
Do you know that I know that you know? Do you know that I know that you
โอเคเขาบอกว่าเดินเลยเกาะกระดานบีชรีสอร์ทนะคะ จะมีป้ายเขียนว่า Paradise Lost
'Cause your love
น่าจะเป็นตรงนี้
is the soundtrack of my life.
ใช่ ตรงนี้เขียนว่า Paradise Lost แต่ทางมันดูเล็กๆ มันจะใช่อ่ะ อ๋อ ตรงนี้เหมือนเดินป่าเลย
The soundtrack of my life.
เดี๋ยวเราเดินเข้าไป
You're like a song that I sing in the morning
ทางนี้ทางนี้ ป่ะเหมือนเดินป่าเลย
on a perfect holiday. You're like the warmth of the sun on my skin when clouds look gray.
มาแล้วแต่มันก็จะมี แสง
You're like the joy of a trip that's coming to a place with ocean view.
เยอะ
You're like an old familiar friend
คนมาไกลละ
ใกล้เคียงอะ
ผู้หญิงมาไกลนะคะแล้วใส่ชุด
When all is new.
ลุยป่าลุยเขา
คน
เรียบร้อยแล้วครับ มาแล้ว
ถึงลม
แล้ว ถึงแล้วนะทุกคน
คน
เย้เก่งมาก
เฮ้ย ลงไงวะ
ไหนดูดิ
ทุกคนลงไงคะ
ลงไงวะ
อ๋อไปทางซ้ายใช่ปะ
โอ้ทางลง
มันไม่ใช่ทางลงอะคะตรงนี้
ไม่ใช่ทางลงมั้ง
มันน่าจะไปทางนี้
หรือว่าทางลงจริงๆทางลงไปทางลง
โน ไม่ใช่
เป็นทางลง
เอาจริงเหรอ
เป็นทางชายหาดเลยเป็นชายหาดจริงๆชายหาด
ใช่ค่ะ
ว่าสวย confirm ว่าสวย
confirm ว่าสวย ตอนนี้ Paradise ไม่ lost แล้วนะคะ Paradise found แล้วนะคะ สวยมากเลย ดูทรายสีขาวมากๆ ว้าว เอ้ย คุ้ม คุ้มนะ สวยมากเลย โอ้สวยมากเลย
We've been alone for a while, me and Heart, we're tired. As long as you're away from us, we're just living in the past. As long as you're away from us, I'm captive in my heart. And there's a good chance we won't survive. What have we done to us?
ว่ามีอะไรอยู่แถวนี้ โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้ปูเยอะมาก ปูนะฮะ เหมือนในสารคดีนะครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นกันเปล่า ว้าว เดี๋ยวจะซูมให้ดู
รีวิวจุดชม sunset ที่เกาะกระดานนะคะ เดินมาแบบน่ากลัวนิดหน่อย แต่ว่าคุ้มมาก คุ้มมากคุ้มมากคุ้มมาก ก็ชมวิวรอบๆนะคะ ชมวิวรอบ
อยู่รอบๆรอบๆนะฮะชมวิวกัน นะฮะ สวยงาม
ๆทรายก็ขาวมาก
ทรายขาวเนียนมากทรายถูกระเบียบนะฮะทรายถูกระเบียบ
ไม่โดนยุงกัด
แล้วก็มีหินสีขาว
ใช่มีก้อนหินสวยงาม
สายสาย adventure ก็ชอบหน่อยนะฮะถ้าโซนตรงนั้น เราก็จะมีพวกที่มันมีภูเขาอะไรบ้าง นะครับ น่าจะบัตรครบได้ โอเคนะครับ ก็ประมาณหกโมงสิบนาที เราก็เดินกลับมาฝั่งกระดานบีช
หันหน้ามาหันหน้ามา
ที่นี่
ทำท่าเดิม
สีก็สวยเลย พาสเทล
Where's the magic gone? Where did it run to? Never thought it'd leave, but I'm left with an emptiness. Won't you tell me where the magic's gone? Well, back when I was young, it was all around. Everywhere I looked, it was there. Now I blankly stare and I wonder where the magic's gone. And is there a reason why it was leaving? Did I stop believing? Oh, could it be true? Now I just hope That one day it'll come back and make everything new.
โอเคตอนนี้ก็หกนาฬิกาสิบนาทีนะใกล้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
Ooh. Well, maybe one day soon we'll be together again, and the world will come alive right before my eyes, just like magic. Oh, sweet magic. Yeah, this old magic that I once knew.
Oh, no, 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 oh, oh, no, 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 no. I'm not gonna lose. I'm gonna try to the time to put in words how the colors are blooming, to try to count how fast my heart is booming. And it's hard to describe this fever I feel. In front of me a bunch of people are screaming. I just ignore and then go on with the dreaming. So that's the world after you. You rain down on my life. You crush my body like a drunken mariachi. I have my piano and your my Liberace. So that's the world after you. You rain straight in my life. You smash my worries like a ball in the rolling. And every day your incantation is growing. Oh no, oh no, oh, yeah. Oh, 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 oh. No, no, oh, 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 no, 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 oh, no. And I get confused when I get lost in your eyes. I try to write and my brain keep on freezing. Can't see no point in resisting.